สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับผมครับ ช่องบอเบียร์ดัมซิ่งครับนี่ พา FC มาดู รถ ขับราดยางครับ พาป๋าเหลามาดูงานหน่อยครับ นี่รถเกรดเราล้อมิกนะครับล้อมิกราดยางครับ ล้อมิก เดี๋ยวป๋าเหลาสั่งเครื่องจักรมาใหม่เลยเบ้ย <laughs> สุดจัด <laughs> ปาด ดูบทวะ ไปไหน ฮะ สั่งเครื่องจักรเลยป่ะนี่
ครับ เป็นอะไรที่งานกู
นี่เดี๋ยวแกคุมงานเลย
เบิ่งเลย
โฟร์แมน
มีหมวกบ่
แม่ครับป๋า
ได้ยินข่าวว่ารับงานสร้าง
โอ้ย เบิ่งไปยังทีมงานเฮา
รับงานใหญ่ครับนี่รถเราสเปร์เต็มเลยครับนี่ดูรถเกรดนี่ล้อมิกนะครับนี่ จอดล้อมิก
ไปขับขึ้นมาแม่แม่งมาแม่ไปด่าน
อ๋อเอาขับกันเดียวพ่อ
มึงเดินมา
แล้ว
เราอยู่ข้างนะครับลอยหลังเลยครับ
คือ บ่
นี่ไหม
เอานี่งานน้อยงานใหญ่เขารับเบิดรับบ่อนหินคุกหินหยังไป
เออแน่นอน
ว่าหินคุกมารับแล้วกระจอกทางหลวงเลย หลวงชนบทมาเอาต้องทางหลวงแผ่นดินครับ
โอ้ นี่ โอ้รถบดใหญ่ครับ สุดจัดครับนี่ คุมงานครับ โอ้เบิ่ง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 มือกันหลังเลยเก็บหินให้เขานะเก็บหินให้เขา โอ้ ดูทีมงานผมครับ ยืนดูรถทำรถยางสยุสยะเลย นี่ ปาด โอ้ จัดครับกี่ตันนี่พี่น้อง โอ้ เออ ปาด นี่ครับ โอ้โห
เปลี่ยนรถเข้าตรงข้ามเพราะรถเข้าตรงไหนมาเลย
แล้ว
เฮ้ย ลงมาก่อน เดี๋ยวจะขับเอง
มาเอาไปเลย
เฮ้ย โอ้ ไปครับนี่ ลูกพี่ใหญ่ ลูกพี่ใหญ่ โอ้ ของแท้ครับ โอ้ เอางี้เลยบ่ ป๊าด โอ้ ป๊าด พี่น้อง โตโต้ โอ้ ป๋าเหลานี่ชอบใหญ่ครับแบบนี้นี่ ป๊าด สุดจัดครับ เดี๋ยวเราเอาตัวเล็กขึ้นมาเก็บงานนะครับ เดี๋ยวตัวเล็กขึ้นมาเก็บงาน <laughs> ดูทีมงาน <laughs> ทีมงานป๋าเหลา <laughs> ยืนสงบสงัดอยู่กลางหัวนมก็มีครับ โอ้ สุดจัดครับ งานนี้มีเฮครับ งานนี้ ป๊าด ไปแล้วครับ มาแล้วครับนี่ ป๊าด ดูม้วนมาว่ะ FC อู้ สุดจัดครับ นี่ดูอ่ะ ตัดทิ้งมาเลยครับ โอ้ ยอมครับ ยอม กดตามแล้ว ป๊าด คือสั่นแฮงเหรอวะ แบนเลยนะครับนี่ ถ้าทับเรานี่แบนเลย เฮ้ย เฮ้ย มีแต่รถโหดๆ เลยครับ ดูอ่ะ ไปทำนี้ เดี๋ยว
ลงตามรถหน่อยใช่ไหม
เอาครับ มาชมบรรยากาศด้านในบ้างครับนี่ เดี๋ยวป๋าเหลาสั่งเครื่องจักรใหม่เข้าเลยครับ <laughs>
ทำบาปป๋าเหลาเกิน
เดี๋ยวรถไอ้คันเล็กเรารอเก็บงานครับ รอเก็บงาน <laughs> โอ้ สุดจัดครับ นี่ อู้ นี่ ดู control ครับ ป๊าด มือต้องไวนะครับ มือต้องไวครับ นี่ โอ้ แบบนี้มันดีครับ เดี๋ยวเจอรถป๋าเหลานี่ โอ้ ตายห่าเลยครับ โอ้ สุดจัดครับ แหม ไม่ธรรมดาครับ เกะกะไหมนี่
ไม่ดีเลย เกินไหลเยอะๆ
โอ้ นี่ครับ เก็บขอบครับ เก็บขอบใช่ไหมนี่
ดึงไหลมาวิ่ง
อ๋อ
มันเลยเยอะแล้ว
อ๋อ
เวลามันเช็ดไปมันคนละสีเลย
เออ
ไอ้พวกรถดำสีแดงของใครอะ
ไหน คันไหน
ไอ้สีแดงวิ่งทั้งวันเลย
อ๋อ ไม่รู้ดิ นี่ เก็บขอบครับ ไม่ธรรมดาครับ โอ้ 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 เอฟซีดูอ่ะ เต็มใบเลยครับ แม่งอย่างโหดเลย ดู โอ้ สุดจัดครับ มิกลาดยางครับ ป๋าเหลาบอกเดี๋ยวเจอกันครับ เร็วๆ นี้ครับ ถูกลอตเตอรี่นะพี่น้อง ถูกลอตเตอรี่ต้อง 20 ใบครับ ถึงจะซื้อเครื่องจักรได้ ถูกใบเดียวนี่ไม่ได้ครับ เอา โอเคครับ รอติดตามตอนต่อไปเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับ สวัสดีครับ